เออมันตัดหยุดอยู่มันก็ตัดไปดื้อๆเลยอะ
อะไรอ่ะ
จบเร็วมากเลย
ไม่มันข่าวรับพระราชสำนักแล้วก็หายไปเลยอ่ะ
ข่าวพระราช เออ
อ้าววันนี้จบเร็วเหรอ
ใช่ ไม่มีเพลงตอนจบด้วย
อ๋อ
อุตส่าห์รอฟัง
เราดูเหมือนเชียร์มวยเลยอ่ะ
โปรโมทตัวเองหน่อย
เดี๋ยวบอกพี่เขาอยู่ว่าให้ไปโปรโมทให้
แต่พี่ยักษ์ก็บอกพี่ป้อมนะ บอกว่าโปรโมทเพลงไว้หน่อยเดี๋ยวไปได้น้ำมัน
บอกพี่ดาวไปแล้ว
เขาโปรโมทจริงร้องเพราะนะ
ไม้มันมี
เขาจะมี music ไหมหรือเขา
ทีเนี้ยดาวเป็นเงินสดมาให้ไบร์ทแล้วก็นัดวันคืออยากถ่ายรูปตอนให้ด้วยไง เพราะมันรวมแล้วมันจะประมาณ35,000
ก็เดี๋ยวไว้เอาถุงสีน้ำตาลมาไงก็ค่อยมารวมกันดี
พรุ่งนี้ไง
ก็วันไหนไว้ขับรถมาไปเอาไว้ในรถ
พรุ่งนี้มันมืดไงแล้วถ่ายรูปแล้วก็ไม่คือเขาจะเอารูปส่งมอบด้วยไง ไบร์ทจะต้องนัดกับทางเนี้ยคุยกับทางนี้หรือยังอะ
ยัง
ว่าจะให้เงินเขายังไง
พูดถึงในงาน
เพราะตอนนี้ยอดมัน30,000
งานพรุ่งนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่น้ำแข็ง
พรุ่งนี้ไปก็ไม่ได้มาออฟฟิศอยู่ดีอ่ะ
งั้นต้องรอก่อนใช่ปะ แล้วก็เอาเป็นเงินสดมาให้ไบร์ทอย่างเงี้ยเวลาเจอก็เอามาให้แล้วไบร์ทก็ไปคุยกับเขาใช่ปะ
เออแล้วมันเอาไปให้ยังไงอ่ะคนที่เอามา
คือไว้ต้องเอามาให้ออฟฟิศใช่ไหม
ก็คือไบร์ทความจริงไบร์ทต้องไปคุยกับเขาก่อนอะว่าต้องทำยังไง
แต่มันก็มีเลขบัญชีให้ไม่ใช่เหรอ
เออโอนไปเองเลย
เออโอนเองไม่ได้เหรอ
คือเขาอยากได้คือมันเป็นเงินของทุกคนรวมมาใช่ไหมคะอยากให้แบบน้องถ่ายกับคนที่ให้อ่ะ เออจะได้รู้ว่าไบร์ทอ่ะให้เงินก้อนเนี้ยเขาไป
ให้ใครว่ายังไม่ถามเลย
แล้วมันต้องไปรวมกับไอ้ที่วันนั้นรับบริจาค
ไม่น่าจะขี่คันนั้นจะเท่นะ เดี๋ยวก็ได้รู้เหมือนกัน
ว่าไงอะ
เท่
ก็เดี๋ยวค่อยวันไหนเข้าทูแล้วเดี๋ยว
ถึงไหม
ถึง ไปค่ะขี่ขาถึงไหม
ไม่ ตกลงพรุ่งนี้กี่โมงทราบยังคะ
3 ทุ่ม
ขาจะถึงไหม
ไบร์ทถึง3 ทุ่ม
ขับยากตายแล้วอย่างนี้ขับได้ไงไม่รู้หนักขนาด
ถึงที่นู่น 3 ทุ่ม
เลี้ยวทีนึงนี่แบบโอ้
ไปต้องขับมีนะ
เท่
ไม่ต้องขับ
มันจัดที่ไหนอะตรงททบ5เหมือนครั้งที่แล้วปะ
ไปต้องไป
ป้าพีทป้าพีท
คือหาใหญ่เลยไป
ฮะ
พี่ตี
แบบนั้น
พี่ตี
รถแบบนั้นน่ะ มอไซค์อ่ะ
มอเตอร์ไซค์
อ่ะ
สภาพไม่ไหวแล้ว
ไม่ขับอันนี้ยังไม่ได้ขับเลย
แล้วใบรู้ไหมราคาเท่าไหร่
แล้ววัน ไปได้ไงอะ
แพง แต่ว่าไปต้องค่ะ
ไม่เอาร้อน
เดี๋ยวไปไหน
ไม่ใช่งาน
ฮะ
งานอ่ะ
เอาไหม
3 ทุ่ม
จะได้ cancel ไปตั้งไง
ไม่เป็นว่ะ
หัดไง
เคยหัดอยู่โซนิก
คือเป็นความ
ออกตัวแบบดับ ออกตัวแบบดับ ปล่อยคลัชไม่
ขาอันที่มันมีคลัตช์ไม่ได้นะ
ปล่อยยากอะ
ค่อยๆปล่อย
แล้วตอนที่แบบตอนนั้นพอเริ่มได้แล้วไปออกเมืองออก ลองออกเมืองดูจอดไฟแดง
ออกเมืองคือในตัวอำเภอ
จอดไฟแดงเสร็จออกตัวดับชิบหาย ไงวะตื่นเต้น
ตัวตายอ่ะ
โอ้ไม่กล้าว่ะ
แต่เล่นดีนะ
ขายค่าซาวไป
เล่นดีเวลาเขาให้ไปแคส ตั้งใจ
หน้าตาจิ้มลิ้มมาก
ผมกันเลยละ ได้แล้ว
พูดก็แบบไม่แข็ง ก็เหมือนตอนแรกเอง
โอเคนะบางคนเดินก็แข็งใช่ไหมแต่นี่พยายามพูดให้เป็นธรรมชาติ
ไอ้กระเป๋าใบนั้นมันลากทั้งวัน
พี่ไอ้บอกว่าลากแต่กระเป๋าทั้งวันเลยพี่ไอ้บอก
เลย
อะไรนะ
เบื้องหลังจริงลาก
ลากกระเป๋าทั้งวันเลย
ลากกระเป๋า
เสียดายไหมพอฉายไปปุ๊บแบบ หมดไปแล้ว2 เดือน หมดไปแล้ว2 เดือน
ทำไมที่ดูฉากแต่ละฉากแบบห่างกัน
นานมาก
แล้วพอจะถ่ายปุ๊บ อะไรนะ
ดูฉากแรกก็ถ่ายก่อน
แสงหมด
เป็นเดือนหลายเดือนแล้วใช่ไหม
โอ้ย
ที่ว่าฉากสวัสดีครับ
ถ่ายที่ไรแสงหมด
ออกมาแค่นี้เหรอ เหนื่อยเนาะถ่ายละครเนาะกว่าจะออกมาเรื่องนึง หลายเดือนเนาะ
มันได้ทำให้คนมีความสุขนะละครมันดังเราจะมีงานอีเวนต์เยอะขึ้น ใช่ป่ะ
ยิงไม่อยาก ฟันดาบอยากต่อยมั้ง
บทบู
อยากละครบู
เลย
อยากได้บูบู
เขาสร้างยากไงเพราะหนังแอคชั่นอ่ะมันต้องมีคิวอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะมันต้อง
ใช่วิ่งก็สนุก
เชื่อเห็นท่าวิ่งเนี่ยตอนเตะบอลนะ แต่หัวจะยุ่งนะเวลาใส่เล่นพวกเนี้ย
เสียทรงหมด
ผมเสียทรงนะ
ผมจะยุ่งนะ พวกเล่นกีฬา
หนังแอคชั่น
หนังแอคชั่นน่ะ
ลืมคิด
ตีลังกงลังกาอะไร
ไม่ใช่ว่าเงยขึ้นมามันนั่งปัดอย่างนี้ไม่ได้นะ
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไปที่
คือเข้าฉากว่ายน้ำไม่ได้
ไม่ก็ใส่หมวกว่ายน้ำไปเลย
ไม่ต้องเขียนคิ้วแบบพี่โบ๊ท
เขียนคิ้วแบบบุ๊ก
มันก็ไม่รู้ไงว่าผมเราขึ้น
ไม่ถ่ายที่
เขียนคิ้ว